บนโลกใบนี้มีสิ่งมีชีวิตอยู่มากมายหลากหลายสายพันธุ์ มีทั้งขนาดเล็กขนาดใหญ่ที่บินได้และที่ซ่อนตัวเก่ง แถมในบางตัวก็สามารถที่จะสร้างเสียงหัวเราะให้กับมนุษย์อย่างเราเราได้ ในคลิปนี้เสียงปักษาจึงขออนุญาตพาทุกคนไปทำความรู้จักกันกับ สิบห้า สายพันธุ์สัตว์แปลกที่คุณอาจไม่เคยเห็นมาก่อน part สอง ถ้าพร้อมกันแล้วเราก็มาเริ่มกันเลยครับ หนึ่ง ลุยเกอร์ไลน์หรือในชื่อภาษาอังกฤษ Zebra Duiker ลุยเกอร์ไลน์จัดอยู่ในประเภทสัตว์ที่มีกีบลักษณะคล้ายกับกวาง แต่จะแตกต่างกันที่บริเวณด้านหลังของมัน จะมีแถบเส้นสีดำพาดผ่านสลับกับขนสีแดงน้ำตาล แบบเดียวกันกับม้าลาย โดยที่เพศผู้จะมีเขางอกออกมาประมาณ สี่จุดห้า เซนติเมตร ส่วนเขาของเพศเมียจะมีความยาวเพียงครึ่งหนึ่งเท่านั้น พวกมันชอบที่จะอาศัยอยู่ในพื้นที่ต่ำของป่าดิบชื้น และกินใบไม้กับผลไม้เป็นอาหาร สอง ปูเยติ หรือในชื่อภาษาอังกฤษ Yeti Crab สาเหตุที่มันมีชื่อว่าปูเยติ ก็เพราะว่าเปลือกด้านนอกของพวกมันปกคลุมไปด้วยขนสีขาวปุกปุยไปทั่วทั้งตัว คล้ายกันกับมนุษย์วานรแห่งยอดเขาหิมาลัยยังไงอย่างนั้นเลย ปูประเภทนี้ไม่ได้พบเห็นกันได้ง่ายๆ เพราะพวกมันอาศัยอยู่ในน้ำลึกกว่า หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ เมตรในมหาสมุทรแปซิฟิก บริเวณเขตน่านน้ำเขตประเทศชิลี ห่างออกไปทางตอนใต้จากเกาะอีสเตอร์ราว หนึ่งพันห้าร้อย กิโลเมตรจากฝั่ง สาม นกปักษาสวรรค์ หรือในชื่ออังกฤษ Superb Bird of Paradise ผมเคยทำเรื่องราวเกี่ยวกับนกปักษาสวรรค์สีดำเอาไว้แล้วนะครับ ถ้าหากว่าใครอยากจะรู้เกี่ยวกับเรื่องของเจ้านกปักษาสวรรค์สีดำเพิ่มเติม ก็สามารถที่จะหาดูได้ที่ใต้ล่างคลิปนี้เลยนะครับ เจ้านกปักษาสวรรค์มันเป็นนกในตระกูล Bird on Paradise ที่มีความสวยงามและน่าทึ่งเอามากๆ เพราะว่าถ้าหากเรามองมันตรงๆแทบจะไม่รู้เลยว่าตรงไหนหัวตรงไหนหาง เพราะจะมีเพียงแค่ดวงตาสีขาวกับแถบขนสีเขียวที่โผล่ออกมาจากกลุ่มขนสีดำเท่านั้น ที่จะเอาไว้ดึงดูดเพศเมียในช่วงฤดูผสมพันธุ์ เจ้านกปักษาสวรรค์มันสามารถพบได้มากในป่าทึบของนิวกินี พวกมันจะกินผลไม้และแมลงเป็นอาหารหลัก สี่ ปลาบล็อกหรือ blobfish เจ้าปลาหน้าบึ้งตัวยุ่ยที่อาศัยอยู่ในน้ำลึกที่มีแรงดันมากกว่าปกติถึง สิบสอง เท่า ทำให้เนื้อมีลักษณะคล้ายวุ้นมีความหนาแน่นน้อย เพื่อให้สามารถว่ายน้ำเหนือพื้นทะเลได้ ส่วนวิธีการจับเหยื่อของมันก็คือ ทำการลอยตัวอยู่เหนือพื้นและทิ้งตัวลงมาทับ เห็นง่ายๆแบบนี้แต่ได้ผลดีมาก เพราะการที่มันจู่โจมเข้าไปตรงๆมีโอกาสที่จะได้รับอันตรายมากกว่า ห้า ตะพาบหัวกบ หรือในชื่อภาษาอังกฤษ Bender Giant Soft-tailed Turtle เจ้าตะพาบหัวกบมีวงลำตัวกับขาไม่ต่างจากตะพาบทั่วไป ยกเว้นส่วนหัวที่มีลักษณะเล็กสั้น คล้ายกันกับกบ สำหรับขนาดใหญ่ที่สุดที่เคยมีการค้นพบอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ เซนติเมตร ถึงแม้ว่าจะเห็นมันอยู่นิ่งๆ แต่ที่จริงตะพาบพันธุ์นี้กลับมีนิสัยที่ดุร้ายส่วนใหญ่จะฝังตัวอยู่ในทรายใต้ผืนน้ำเพื่อที่จะรอเหยื่อของมันผ่านมา หก หนูเจนบัวหรือในชื่อภาษาอังกฤษ Grolly jerboa เจ้าหนูเจอบัวมันเป็นเหมือนหนูผสมกับจิงโจ้ที่อาศัยอยู่ในทะเลทรายของประเทศเม็กซิโกและจีน พวกมันมีความยาวตลอดลำตัวเพียงแค่ สิบห้าถึงสิบหก เซนติเมตรเท่านั้น และพวกมันสามารถที่จะกระโดดได้ไกลมากถึง สาม เมตร ส่วนขาหน้าของพวกมันมีเอาไว้หยิบจับอาหาร กับใบหูยาวๆที่มีไว้สำหรับจับคลื่นเสียง โดยที่เวลาปกติพวกมันจะฝังตัวอยู่ในชั้นใต้ดินของผืนทราย โดยที่จะออกหากินเฉพาะเวลากลางคืนเท่านั้น เจ็ด ปูแมงมุมญี่ปุ่น หรือ Japanese Spider Crab พวกมันมีชื่อภาษาญี่ปุ่นเรียกว่า ทาคาชิกามิ และเมื่อพวกมันโตเต็มวัยจะมีขนาดที่กว้างได้มากถึง สี่ เมตร และน้ำหนักตัวอยู่ที่ ยี่สิบ กิโลกรัม พวกมันโดดเด่นด้วยเปลือกและกระดองสีส้ม อาศัยอยู่ใต้ท้องมหาสมุทรแปซิฟิกที่ความลึกประมาณ สามถึงสี่ร้อย เมตร ที่น่าทึ่งก็คือมันมีอายุเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อย ปี โดยที่จะกินซากสัตว์และสัตว์ขนาดเล็กอย่างเช่นกุ้งปลาหอยเป็นอาหารหลัก สามารถพบได้มากบริเวณชายฝั่งของเกาะฮอนชูจนถึงเกาะคิวชู และจะอาศัยอยู่บนพื้นทรายหรือโคลนเท่านั้น แปด ปลาค้างคาวปากกุหลาบแดงหรือในชื่อ Red-Lipped Batfish เจ้าปลาค้างคาวปากกุหลาบแดงดูดูแล้วมันก็อาจจะดูไม่เหมือนปลาสักเท่าไหร่ ดูไปดูมาและยิ่งดูมากเท่าไหร่ก็ยิ่งคล้ายมะนาวต่างนุษมนุษย์ต่างดาวซะมากกว่า แถมยังมีริมฝีปากสีแดงกุหลาบ นั่นก็ยิ่งทำให้พวกมันดูประหลาดตาเป็นที่สุด แต่ยังไงก็ตามพวกมันก็เป็นปลาและเป็นสิ่งมีชีวิตบนโลกบูดๆเบี้ยวๆที่สุดแสนจะยุ่งเหยิงใบนี้ พวกมันเป็นปลาประจำถิ่นที่อยู่อาศัยบริเวณรอบๆเกาะคอสตาริกา แน่นอนครับว่าลักษณะเด่นของพวกมันก็คือริมฝีปากสีแดงกุหลาบ และครีบแข็งบริเวณใต้ท้องที่ทำหน้าที่คล้ายขาที่ทำหน้าที่ในการคลาน เก้า ฉลามกอบลิน หรือในชื่อ Green Shark พวกมันมีชีวิตตั้งแต่สมัย หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ถึงหนึ่งร้อยสิบสอง ล้านปีก่อน อาศัยอยู่ในทะเลน้ำลึกแถบมหาสมุทรแปซิฟิกตอนใต้ ไล่ไปจนถึงมหาสมุทรแอตแลนติกและมหาสมุทรอินเดียตอนใต้ ถูกพบครั้งแรกที่ประเทศญี่ปุ่นลักษณะของมันคือ เหมือนฉลามทั่วๆไปแต่มีครีบที่ค่อนข้างมาก แต่สิ่งที่เห็นได้ชัดและแตกต่างไปจากฉลามตัวอื่น คือสิ่งที่ยื่นออกมาจากหน้าผากของมันหรือก็คือจมูก ที่มีลักษณะแบนราบซึ่งจะเป็นตัวช่วยให้ฉลามกอบลินหาเหยื่อได้ โดยที่จะมีอวัยวะที่ทำงานคล้ายกันกับเซ็นเซอร์ไฟฟ้าอยู่ข้างในจมูกของมัน คอยส่งสัญญาณให้กับฉลามกอบลินรู้ว่าเหยื่ออยู่ที่ไหน แต่ในบางทีมันก็ใช้การดมกลิ่นแทน และปากของพวกมันยังสามารถที่จะยื่นออกมาได้อีกด้วย สิบ มุดแพนด้าหรือในชื่อ The Panda Ant เอากันจริงๆพวกมันไม่ใช่มุดแต่เป็นตัวต่อ สามารถพบได้ในประเทศชิลีและขึ้นชื่อว่ามีพิษที่ร้ายแรงเอามากๆ มากซะจนมันได้สมญานามว่านักฆ่าวัว สิบเอ็ด ฮูจู หรือในชื่อ Red Snake ไม่แน่ใจว่าชื่อไทยถูกหรือเปล่า แต่ถูกไม่ถูกประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ หรือถ้าใครรู้ชื่อจริงๆของมันก็คอมเมนต์กันไว้ที่ใต้ล่างคลิปนี้เลยนะครับ เจ้างูประหลาดไม่มีตาที่ประเทศไทยก็น่าจะเคยเห็นแชร์กันผ่านโซเชียลกันมาบ้าง เจ้าสัตว์หน้าตาประหลาดชนิดนี้มันมีชื่อวิทยาศาสตร์ว่า เอเทลโตโทนาเอเซลติ ถูกค้นพบเมื่อราวๆเดือนพฤศจิกายนปี สองพั พันห้าร้อยห้าสิบแปด นักชีววิทยาพบงูเหล่านี้อาศัยอยู่ก้นแม่น้ำมาเรลา โดยที่พบทั้งหมด หก ตัวแต่ละตัวมีความยาวประมาณ หนึ่ง เมตร แม้ว่ารูปร่างหน้าตาของพวกมันจะเหมือนงู แต่พวกมันไม่ได้อยู่ในตระกูลของสัตว์เลื้อยคลาน แต่เป็นญาติกับสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำอย่างซาลาแมนเดอร์หรือกบมากกว่า สิบสอง แมลงหนามกุหลาบ หรือในชื่อแอมโบเนียสปิโรซา พวกมันเป็นแมลงชนิดหนึ่งที่มีลักษณะคล้ายกันกับหนามของกุหลาบ พวกมันจะเกาะกันเป็นกลุ่มตามต้นไม้และผลไม้ ทางตอนใต้ของฟลอริดาแมลงชนิดนี้ระบาดอย่างหนัก พวกมันจะเกาะตามกิ่งไม้ขนาดเล็กและกัดกินจนได้รับความเสียหาย ตัวของพวกมันจะมีขนาดความยาวอยู่ที่ ศูนย์จุดห้า นิ้ว มีสีเขียวสีแดงสีเหลือง เป็นลวดลายอยู่บนตัวเดียว สิบสาม เม่นเทนเล็ก หรือในชื่อโลแลนสเตทเทนเล็ก พวกมันเป็นสัตว์ที่ดูคล้ายมิ่นมีลำตัวสีดำแถบเหลือง พวกมันมีลักษณะเด่นที่ชอบสะบัดตัวให้ขนกระทบกันเป็นเสียงเพื่อหาคู่ในช่วงฤดูผสมพันธุ์ ซึ่งพวกมันเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมเพียงชนิดเดียวที่ใช้วิธีหาคู่แบบนี้ สามารถพบเห็นได้ในแถบมาดากัสการ์แต่ก็ใช่ว่าจะหาเจอกันได้ง่ายๆ สิบสี่ Hummingbird of Moss พวกมันเป็นตัวมอสชนิดหนึ่งที่มีรูปร่างเหมือนกับนกฮัมมิงเบิร์ดที่มีปีกและหนวดเหมือนตัวมอส ชอบดูดกินน้ำหวานและมีพฤติกรรมกระพือปีกถี่เหมือนกับนกฮัมมิงเบิร์ดไม่มีผิด สิบห้า Blue Lagoon หรือในชื่อ Crocus atlanticus เจ้า Blue Lagoon เป็นสัตว์จำพวกทากทะเลสายพันธุ์ Crocus atlanticus พวกมันมีความสามารถพิเศษที่ทำให้ตัวเองลอยอยู่เหนือผิวน้ำได้ ด้วยการพองถุงแก๊สในกระเพาะอาหารของตัวเอง เจ้าทากทะเลชนิดนี้เป็นสัตว์ที่ดูน่าทึ่งและสวยงามเอามากๆ แต่ก็เป็นที่น่าเสียดายที่พวกมันสามารถอาศัยอยู่ได้แค่ในแถบทะเลที่อุณหภูมิน้ำอุ่นเท่านั้น คิดเห็นอย่างไรกันบ้างครับสำหรับสัตว์แปลกทั้ง สิบห้า ชนิด คิดเห็นอย่างไรก็อย่าลืมแสดงความคิดเห็นกันไว้ที่ใต้ล่างคลิปนี้เลยนะครับ สุดท้ายนี้ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากทุกคนช่วยกดไลค์กดติดตาม เพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจให้กับเราเสียงปักษา และพบกันใหม่ในคลิปถัดไปสวัสดีครับ